เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆนะท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้ Mitsubishi Lancer ครับ ราคาถูกๆเลยรถสวยๆสภาพดีเกินราคาพร้อมใช้งาน นะครับมิตซูท้ายเบนซ์ CK2 ครับ 4G15 นะครับชุดแต่งรอบคันครับเป็นชุดแต่งของ 1,800 ครับแต่ตัวเครื่องเป็นเครื่อง 1.5 นะครับเครื่อง 1.5 แต่ชุดแต่งเป็นของตัว 1,800 เลย ราคาเปิดมาที่ 49,900 บาทครับ สนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง คันนี้รถสภาพเอาไปใช้งานได้เลยครับ เครื่องดีไม่ไอไม่ควันเดินเรียบไม่สวิง ควันไม่ขาว เกียร์ออโต้เปลี่ยนครบไม่ต้องรอไม่วืด เข้านิ่มเข้าครบนะครับ ตัวเกียร์แอร์เย็นเจี๊ยบเพลงเพราะความร้อนนิ่งเดินทางไกลแบบสบายๆครับ สีสันสวยเต็มร้อยเงางามตามรูป พร้อมสเกิร์ตล่างรอบคันแม็กสวยๆด้วย ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ติดต่อกับเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ สีสันสวยครับหลังคาเรียบๆไม่มีรอยบุ๋มไม่มีรอยบุบไม่มีพลิกคว่ำไม่มีชนหนักครับ สีสวยเงางาม 49,900 บาทครับภายในเบาะหนังกระจกไฟฟ้า เบาะหนังนะครับตามนี้เลยครับไม่ขาดครับอาจจะมียับบ้างกระจกไฟฟ้าทั้ง4บานเกียร์ออโต้ ห้องเครื่องเดิมๆสะอาดเล่มเอกสารชุดโอนครบ สนใจก็สามารถสายตรงเข้าไปได้ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยสวัสดีครับ